สบายดีทุกคนเนาะ <coughs> มื้อนี้แต่เช้าเลยลงมาใส่บาตรอยู่วัด วันศีลบุญหอข้าวสาก จานแม่นสายลำ แม่นมีได้ไปนำเขาตัวใหญ่ตัวน้อยวะ
ไปก็ไปเทพพรชัยพุ่นไป
วงอยู่ไส
ฮะ
อยู่บนเดียวกันฮะ
เทพพรชัยเข้าไปนั่นที่ บ่ไม่ได้หลง เอาไปอยู่วงมันได้อยู่วงเทพพรชัย
โอ้ไปอยู่ค่ายตัวนั้นแล้ว เขาไม่ได้หลงวะ
บ่
โอ้โห คือมีได้ไปนำค่ายเดียวกันมันมันลายเลยวะ
หลายคนแล้วจะ
พาเลาะชมเบิ่งวัดวาอารามของเราเนาะ ว่าเป็นจังได จังได จังได นี่คือเกมฮะ
ไปพุ่นแล้ว
ไปคุ้มผาบ่เลยไป
ยัง รอกระเจ้าอยู่
โอ้ไปยังอยู่พุ่น ไปเล่นบ่
เออไป
ครูบาจิมนะ พาชมวัดวาอารามของเราว่ามันเป็นจังไดแน่นะพี่น้อง น้ำตกอีกเด้อ โอ้ คนหลายกันนะพี่น้องเอ้ย นี่แม่นายหำเนาะเรากำลัง เรากำลังเบิ่งลวดลายอยู่ <laughs> คนเยอะเลยครับผม คนเขาได้ลงมาเบิดเนาะ
อ่า เมื่อนี้นะเมื่อ แม่
บ่อนยาปูอยู่นะพี่น้องว่าต้นไม้ลายนะ
แม่
วัดบ้านเฮาต้นไม้ลายกัน
สร้างครูบาเฮา เออเพราะว่าครูบาเฮาก็ได้ให้คู่มือ เออ เน็ตไทยคู่มือได้ฟังกันคู่มือ
ศาลาเฮาก็บ่ทันได้แล้วคักนะพี่น้องเอ้ย
หา ทิศหาฮอน
แต่ว่าพอได้อยู่แล้ว
ได้คู่มือ เนาะ เออซื้อเลขซื้อคู่มือ อ่า คุณอ่านรายนามทุกคนพี่น้องเด้อ อ่านรายนามผมตัวย่อ เนาะ เอ่อในปึงของข้าพเจ้าเองผู้ที่นึงนี่ไม่ยังเฮงนี่เจ้าบาทบวกกับสามพันกีบ แล้วก็แม่ถ้วย ห้าพันกีบ
คนบ่ทันได้ลงมาเบิดเนาะกำลังหลั่งไหลลงมาพี่น้องเอ้ย่
แล้วก็ทานเพชรแต เก้าบาท
น่าจะเต็มอยู่ศาลาตัวนี้เนาะ
แล้วก็นางเหียนห้าพันกีบ เอ่อตัวยอดแล้วก็นางบัวใส
เสาปักเลย
ห้าพันกีบ นางเดินสี่สิบบาท นางกองสีสิบพันกีบ
เยอะ
และท่านเดินทาแพ้เก้าบาท จากข้าพเจ้าอีกก็สี่สิบบาท นางดาวจืดก็สี่สิบบาท นางบุญรถสิบพันกีบ
พญาทิตได้ยังลงมากินนั่นนี่
พอไงไม่เช่าบาท
ได้ยังลงมากิน
นี่แหละ
นางม้วนหาสิบบาท
นี่เป็นผู้สาวเนาะ
ไม่ใช่น้อมเช่าบาท
ผู้สาวมันกำลังหอบยังเลยลงมา
อ่า อันนี้เป็นหัวข่อยจุดตรงนึงนี่เนาะใช้ของแปรหัก
ผ่าเลาะเบิ่งหอมๆนะพี่น้องว่าเป็นจังไดนะนี่แหละบรรยากาศวัดวาอารามศรีเมือง
คนในโต๊ะสิบบาท คนในห้างสี่สิบบาท นาง
เราทำความสะอาด
เก้าบาท
คนลงมาหลายพี่น้องกำลังล้างลงมา
นางโน นางโนเก้าบาท แล้วก็ บืดนั่งบืดเก้าบาท แม่แสน ห้าพันกีบ
นี่เป็นจานแม่นเนาะ บ่แม่นแม่ ได้เลย ตอนนี้กูจองเด้อ
เอาเลย
นี่ พอกูจองนะมันอยากโจ้กูจองอย่างโจ้ไปแล้ว บ่มีหยังอยู่ในของขาย
ผมขวามียังห่อข้าวแห้ง
<laughs> อี
โอ้ยว่าแล้วไม่ใช่มันได้
ระวังศาลา
เพื่อให้ครูบาเฮา
คนเยอะเลยพี่น้องคนเยอะเลย
บ่ อยู่ดีไม่แห้งไปหาม หมอหามัดด้วยก็แล้วแต่เนาะ อาศัยทางญาติโยม เนาะ มา เป็นปัจ เนาะ
กาโต
โลตังเตสสะภวันตุเต ยามังคลา นิสัตตวา สัทธามุตตลังโย ต กิริยาเย
จะไปห่อไปเล็ก
กา ยาเต
แม่เป็นห่อเลยเนี่ย
ต วัตนัง
เจ๊งไงเลยแม่
ยตา ยาเท
เป็นหมัด
สันเตนะโส
เป็นรูเป็นรู
มา วิเทนาทิตาวามุนินโต
เจ๊งไงเลย
เต
ได้อันน้อยหน่อยว่าไอ้ลูก
ส สะ
จะปั้นห้าปั้น
ภวันตุเต ยมังคลา
ก็ได้อันน้อย
คนเยอะมากครับ
นิสัจจังวินายมาติสัจจกวาตเก
เดี๋ยวใส่
ตุ
เยอะ
วาคาติโล
เดี๋ยวก่อน มีไว้เนาะ
มาลังอาภิวาเตขาวอหรือว่าบ้านไก่เฮือนเทียนของเฮาบ้านพี่บ้านน้องทางไก่ทางไกลเนาะเอออนุโมทนาบุญนำมีแต่ความสุขความเจริญเออให้อายุวันโนสุขะพระละ
คนเยอะมากครับผม
ให้นักเรียนทุกผู้ทุกคนเนาะทำบุญตอนท่านปีหนึ่งนี้เทื่อนึงแผ่บุญแผ่กุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้ญาติพี่น้องของเฮาที่ล่วงลับไปแล้วเออบ่ได้มีผู้มือมือยากเนาะเออปีหนึ่งมีเทื่อนึงเออบุญเขา
ไปเอามาตัวเอาสอบหนึ่ง
ก็เจ้ากำลังกลับบ้าน
สายใคร
ได้โหดบ่พันหนึ่งพัน
แล้วเราก็เห็นนอนบ่
น้ำล้นเลยได้นี่บ่มีไฟปิดเลย เอาพี่น้องเอ้ย
เก่า
ที่คือลิงเนาะเอิดเงาเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห
โอ้มันย้อนนะพี่
แม่กระท่าเอาขนาดนี้
อย่าพอดนะ
งานสตาร์
บอกอย่าพอดเดี๋ยวเปิดต่อเลย อย่า
พี่หน่อยกินจะได้กินสักทีนะ
อย่า
พี่จะได้กินสัก
เออ
จริงจริงนี่
ขึ้นอยู่ถึงนะอย่าพอดเถอะอย่าพอดจังหวะเถอะโจมมันนะมึงเนี่ย
โจมนะ
เอาเธอจ้องมา
เดี๋ยวพี่ทันได้กินจ้ะเปล่าเอาแค่นั้น
<laughs>
เบิ้งจับปั๊บด้วยนี่เบิ้ง
เอากระตามาเสิร์ฟเอาโหลดจี <laughs> มันคือได้ได้ทางนี้วะทางบ้านน้อยก็จะมีได้เสิร์ฟวะ
เดี๋ยว ไม่ได้กินแล้วพี่นะ
อย่าพอด อย่าพอด
โอ้ยจะพอดจะขึ้นงอย จะขึ้นงอยอย่างนี้ แต่กระนัว
นี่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 
เอาเลย
เต็มป้า เต็มป้าเอาปะ ไปเลย
โอ้
นี่โห
ยัง ฟ้าจอ เบื่อกะ คลิปนี้ครับสิริขอลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำหนึ่งครับไปขี่รถน้ำกูป่ะ มื้อนี้ก็ลงมาใส่บาตรยาดน้ำนะพี่น้องปองเงาทั้งหลาย คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเอ้ย